ครับก็ต้องขอยืนยันนะครับว่าพรรคประชาชนไม่มีการว่าจ้างบริษัทใดๆหรือดำเนินการใดๆที่นำไปสู่การทำ ไอ โอ หรือว่าปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ต้องยืนยันข้อเท็จจริงเช่นนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้พรรคเองก็อยู่ในขั้นตอนในการพิจารณาว่าจะต้องมีกระบวนการในการพิสูจน์ตรงนี้เพิ่มเติมอย่างไรนะครับเพื่อให้ประชาชนสิ้นข้อสงสัยนะครับในส่วนของ ชื่อบริษัท Spectre C นะครับความจริงก็เป็นบริษัทหนึ่งที่พรรคได้เคยมีการว่าจ้างนะครับให้ผลิตสื่อที่ไปลงในเพจพรรคเช่นกราฟิกหรือว่าคลิปวิดีโอที่ปรากฏในเพจของพรรคประชาชนนะครับซึ่งหากการว่าจ้างในครั้งไหนเป็นการใช้งบประมาณจากกองทุนกกตก็ต้องมีการชี้แจงกลับไปที่ทางกกตตามระเบียบและก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีสามารถตรวจสอบได้นะครับอันนี้ก็ต้องยืนยันข้อเท็จจริงเช่นนี้ครับ
ที่บอกว่าเลขาพรรคมีหุ้นส่วนในบริษัทนี้ด้วยตั้งแต่ตอนก่อตั้งข้อเท็จจริงเป็นไงคะ
อันนี้ผมคิดว่าข้อเท็จจริงในเชิงรายละเอียดของบริษัทนะครับทุกคนก็สามารถค้นหาได้จาก สาธารณะนะครับแต่ผมย้ำนะครับว่าประการแรกนะครับต้องย้ำว่าพรรคประชาชนไม่ได้มีการดำเนินการเรื่องปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารแต่อย่างใดนะครับแล้วก็การว่าจ้าง Spectre C ก็เป็นไปเพื่อการผลิตสื่อนะครับที่ปรากฏอยู่ในเพจของพรรคประชาชนนะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดที่เราต้องมีการยื่นให้ กกตหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเนี่ยเราก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างมาโดยตลอดครับ
แล้วชั้นสี่นี่มันเป็นเป็นห้องอะไรคะจริงๆแล้ว
ตามข้อเท็จจริงเลยนะครับชั้นสี่เป็นที่ทำการของพนักงานประจำของพรรคประชาชนครับ
เป็นฝ่ายไอทีฝ่ายคอมพิวเตอร์อะไรคะ
ชั้นสี่เป็นที่ทำการของพนักงานประจำของพรรคประชาชนมีฝ่ายทะเบียนใช่ไหมครับฝ่าย
ฝ่ายกฎหมาย
ฝ่ายกฎหมายครับ
ให้ให้สื่อขึ้นไปดูได้ไหมคะหมายถึงว่า หมายว่าให้ให้ช่างภาพขึ้นไปดูได้
คือความจริงก็มีการเข้าสำนักงานพรรคประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่ว่าเรื่องการให้เข้าในวันนี้อันนี้เดี๋ยวคงคงต้องหารือรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ว่าความจริงก็ไม่เคยไม่เคยมีการปิดกั้นนะครับที่ผ่านมาก็มีมีการเข้าไป ถ่ายทำอะไรอยู่ในพื้นที่มาโดยตลอดครับ
การออกมาพูดกับของคุณแก้วตาในครั้งนี้ค่ะได้มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวไหม
ไม่ได้มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะครับและผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยหากมีการวิพากษ์วิจารณ์พรรคไม่ว่าจะจากประชาชนทั่วไปหรือว่าอดีตคนที่เคยทำงานกับพรรคเนี่ย ทางพรรคเองก็เฝ้าติดตามอยู่นะครับว่าข้อกล่าวหาข้อวิจารณ์เป็นเรื่องอะไรถ้าเป็นเรื่องอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่คลาดเคลื่อนอย่างเช่นในกรณีกล่าวหาว่าพรรคทำปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเนี่ยผมคิดว่าเราก็จะเป็นต้องชี้แจงและก็ยืนยันข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชนครับส่วนถ้ามันเป็นเรื่องความเห็น ความเห็นที่ใครคนใดคนหนึ่งแสดงออกอันนี้ผมคิดว่าก็ก็ให้ประชาชนเป็นคนพิจารณาเองครับ
ถ้ามันไม่จริงอย่างนี้เราจะแจ้งเราจะดำเนินคดีทางกฎหมายไหม
ก็อย่างที่ผมเรียนครับว่าผมก็ยืนยันชี้แจงกับประชาชนเช่นนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ ให้อย่างน้อยมีหลักฐานยืนยันว่าตัวแทนของพรรคได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวแล้วนะครับส่วนจะมีกระบวนการเพิ่มเติมในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างไรอันนี้ก็ทางพรรคกำลังพิจารณาอยู่ครับ
นี่ไง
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 นี่ไงยัดเลยน้ำปลาบนโต๊ะทำงาน
มีไหมเดี๋ยวดูดิ เนี่ยคนนี้แบบ อันนี้คนนี้เนียนนะทำเป็นฟุ้งฟิ้งเป็นเป็นแบบชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยคนนี้เนียนคนนี้เนียนมาก แถมมีเลิกบัญชีบัญชงบัญชีมาด้วยแบบหารค่าข้าวไงไอโอแม่งไม่แบบไม่แดกข้าวมันแบบ แล้วแบบต้องหารกันแล้วแอร์ก็เสียเดี๋ยวไปดูในนู้นห้องดูห้องบัญชาการหน่อยห้องบัญชาการ มีหมวกกันน็อกปิดไว้ปิดบังหน้าตาด้วยภูมิเห็นยัง นู่นไง
อ๋อมันทางตัน
เดี๋ยวไปดูห้องนู้นไปดูห้องนู้นมีหมวกกันน็อกในการปิดบังหน้าตาด้วย หลักฐานแบบเยอะมากเลยเนี่ยคุณหลักฐานทั้งนั้นเลยเนี่ยผมขออนุญาต เนี่ย
ไม่มี
นี่ไงนี่ไงนี่ไง war room มีจอ
ไม่มี
war room
ห้องเลขากับห้องหัวหน้านะ
อ่าอันนี้คือห้องเลขาห้องหัวหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็คือมีที่เขาที่เขาตั้งที่เขาเขาไปพูดก็คือมีชั้นสี่ชั้นห้าใช่ป่ะ
ใช่
แล้วในนี้คือชั้นสี่ใช่ป่ะครับแล้วชั้นห้าคือชั้นอะไรฮะ
ใช่ครับ ชั้นห้าเป็นที่ทำงานของออฟฟิศครับไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ของพรรคจะอยู่แค่เฉพาะชั้นสี่เท่านั้น
อ่าก็คือ
พรรคจะอยู่ชั้นสี่เท่านั้นครับ
คือจริงๆแล้วการจดทะเบียนพรรคผมจำได้ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นที่นี่ใช่ไหมชั้นสี่เลยคือเขาระบุว่าชั้นสี่คือเป็นที่ตั้งของพรรค
ใช่ ใช่ครับ
ประชาชน
ใช่
อันนี้คือนะครับก็คือที่ตั้งของพรรคประชาชนคือเขาระบุไว้เลยนะครับว่าชั้นสี่ นะครับ นี่นะฮะพาดูออฟฟิศนะครับ
โอเคนะครับ
ก็ไป นะครับร้อนไม่ใช่หรอกแอร์เขาเสียเปิดไม่ได้ก็ร้อนฉ่ำที่เขาคุมกันไว้เนี่ยเขาเตรียมเปลี่ยนแอร์ นะครับเพราะฝุ่นมันน่าจะเยอะ
แล้วเราเราก็ปิดเปลี่ยนท็อปนะเพราะว่าเราไม่ไป
ไม่หรอกแต่จริงๆอ่ะผมว่ามันมีพิรุธแม่ดูดิ
พิรุธอะไร
นี่ไงดูดิเนี่ยเก้าอี้ของคนบัญชาการแม่สาคร
ใช่
อืม
เก้าอี้ของคนบัญชาการแต่ว่ากกต
แน่
บอกไม่มีอะไรอ่ะที่ชลบุรีเราไปอดหลับอดนอน
อ่าอันนี้ถ่ายให้ดูนะว่าชั้นสี่จริงเนี่ยอ่ะชั้นสี่
พระประแดงบ้านแม่ด้วย ฮะ
ชั้นสี่อันนี้ให้ดูว่าเป็นชั้นสี่จริงๆไง เนี่ยชั้นสี่อ่ะเดินลงกันดีกว่า
ๆนี่มันมีฟองที่อยู่
อืม อืม เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนปกแล้วพาเยี่ยมชม
เดี๋ยวชั้นสาม
เปิด เปิดเขาเรียกว่าอะไรชั้นสามเขาให้ดูชั้นสามด้วยฮะอ่ะชั้นสามพาไปดูเราเคยมาแล้วนะชั้นสาม
ไม่ถ้าใครดูรายการคุณโจ้อะเขาจะจำได้
เออนี่ชั้นสามนะฮะเป็น ที่นั่ง ดูในห้องน้ำดิมีใครนั่ง มีประตูลับเปล่านี่นี่
มีคนนั่งคอมเมนต์อยู่หรือเปล่า
เขามีคนนั่งคอมเมนต์อยู่เปล่า โทษนะครับมีใครนั่งคอมเมนต์อยู่นี้ไหมฮะ ไม่มีฮะมีแต่กลิ่นขี้
แล้วลองสั่งดูนะว่าพี่โน้ตมาจากอะไร
<laughs> มีแต่กลิ่นขี้อย่างเดียวเลย อันนี้ชั้นสามนะครับ
มี
ก็จะเป็นจุดที่ เราเคยมาสัมภาษณ์คุณช่อคือในห้องนู้นเนาะ
ครับ
ใช่ห้องนู้นอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ที่เรามาถ่าย
ปกติตรงนี้ก็จะเป็นแค่ห้องห้องประชุมเนาะ
เออ
ใช้แค่ประชุมแต่ตอนนี้พอมันไม่มีที่ทำงานปั๊บชั้นสี่ก็เลยต้องมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ
อืม ซึ่งห้องประชุมห้องนู้นร้อนด้วย
เราใช้เราใช้ซ้ำ
เพราะแดดเข้าทั้งวัน
ที่นี่ที่นี่แอร์เสียบ่อย <laughs> รอบนี้ก็เลยเปลี่ยนทั้งตึกนะครับไล่ไปชั้นนี้จริงๆก็เพิ่งเปลี่ยนเสร็จก่อนมันเลือกตั้งแค่อาทิตย์เดียวเองนะครับแล้วเสร็จหลังจากนั้นปั๊บก็ชั้นสี่มันก็พังต่อเขาก็เลยทำต่อไป
อันนี้คือแอร์ใหม่ที่เพิ่งทำอ่ะฮะ
เออใช่นี่อ่ะ
อันนี้แอร์ใหม่
ใช่ เมื่อก่อนมันจะเป็นแอร์แอร์แอร์ท่อแบบนี้เนาะ
อ๋อแล้วสรุปมันไม่ work เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่
ใช่มันมันมันเสียก็เลยเปลี่ยนใหม่แต่ชั้นนี้มันเสียก่อนนะครับมันเสียตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งมันก็เริ่มทำพอทำเสร็จปั๊บชั้นสี่มันก็เสียอีกทีหนึ่งก็เลยได้ทำชั้นสี่ต่ออีกทีหนึ่ง
อ่าครับ
เนาะ
พี่รุดเยอะเห็นไหม
นะครับ
อืมอืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงๆเราก็อยากมาดูบ่อขยะมีคนบอกว่าให้ไปดู
อะไรแม่
บ่อขยะที่สมุทรปราการหน่อยฝากพี่โบ๊ทไปดูเนี่ย
ไปดูบ่อขยะ แม่จะให้ผมแบบ ไปดมขยะอีกแล้วนี่ เดินดูที่เผื่อตอนเดินลงไปเราจะเห็นแบบ
เพราะพี่โบ๊ทเป็นช่องใหญ่
ที่ตั้งรับไง
ทำอะไรคนก็รู้หมด
เจอแบบนั่งพิมพ์อยู่เลย
คุณเห็น เห็นคัดองคัดเอาไหม เผื่อจะมาตัดไฟไง
ตัดไฟเจอเจอกันเอาไม่ได้คือแบบตัดไฟ
ตัดให้ถูกเออ ดูดิ เป็นไงเสือกทุกที่เลยครู อันนี้โซบาแล้วพี่เชิญก่อนเลยพี่
โซบาอันนี้คือชั้นสองโซบา
มันคือชั้นนี้มันเชื่อมกับโซบาแล้ว
แล้วคนที่ชวนแม่มาหายไปแล้วเราบอกแล้วเราไม่มา
เป็นไงท่านผู้ชม
ลูกบอกว่าโอน
นี่ไงล่ะ
คนละกี่บาท
นี่
ชัดเลย มีกล่องทีวี เอาโคนาติกเนี่ยซื้อให้มันดีๆกว่านี้เลย โซนงโซนี่ซัมซุงซัมซุงไม่ซื้อ หักแม่งรวยไม่ไง อ่ะเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยมีห้องลับเปล่าผมดูดิข้างหลัง
ดูสิดูสิ
ไม่คุณดูดูรถเข็นแม่เขาด้วยนะว่าในรถเข็นของความสะอาดมันมีอุปกรณ์ในการทำไอโอหรือเปล่ามันอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ในนั้นนะ
เออ
มีอุปกรณ์การทำไอโอคุณเอาสักคิ้ว
คุณเดินอ่ะ
หนึ่ง มีคนพิมพ์คอมเมนต์อยู่หรือเปล่าเนี่ย
เช็คก่อน มีพิมพ์คอมเมนต์ดูก่อนในตู้นี้มีไหม มีเซิร์ฟเวอร์อะไรอยู่ตรงนี้ไหม พยายามดูให้ทุกซอกทุกมุมนะ
พี่โบ๊ทได้ฝันมากแล้วลูก
หรือห้องนี้
ไหม
มีแต่แมว ใช่ไหมห้องนี้ชอบมันจะมีแมวตัวหนึ่งอ่ะ
เออมีแมว
เออ ไปดูข้างหลังแล้วหน่อยอ่ะดูกันไหนก็ดูกันแล้วนะท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวไปถามพี่พยานเนี่ยเป็นรปภ
โดนแน่
โดนแน่ต้องถามพี่เขาหน่อย นี่ไง แอร์ที่เตรียมเปลี่ยน รู้ยี่ห้อเลยเนี่ยเออ แอร์ที่เตรียมเปลี่ยน นี่ต้องถามพี่เขาแบบ พี่เขาบอกว่าที่นี่มันมีองค์กร ไอ โอ อยู่ดึกๆมันมีคนแบบเข้ามาทำงานบ้างไหมพี่
ใช่ล่ะผมก็บ่รู้เด้
<laughs> ไม่ดึกๆมันมีคนแบบแอบย่องมาทำงานแบบดูน่าสงสัยอะไรมีไหมพี่
บ่มี บ่เห็น
เห็นเขาบอกไงเออเดี๋ยวไปดูข้างหลังนิดหน่อยเอาไป ท่านผู้ชมเออ ขอดูก่อนนะฮะทุกคัน ไอ้รถตู้คันนี้แหละที่ที่ ไอ โอ ไว้ภูมิ เพราะเวลาเขาไปหาส่งหาเสียงกันนะผมจะเห็นไอ้คันนี้แหละ แม่งวิ่งไปประจำเลยขน ไอ โอ ไปเต็มเลยขนเอเจนต์ไปเต็มเลยแล้วแม่งชอบพังด้วยคันนี้ แล้วมันจะมีอีกกระบะสีส้มอีกคันหนึ่ง มีอะไรไหมไหนดูดิดูใต้นี้หน่อย
นะครับ ขอบคุณมากครับ
ไหนมาแล้วเช็คให้หมด